สวัสดีครับ วันนี้ช่างกล้องก็ทำถังน้ำ เอ่อได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ โอ้ใหญ่พอสมควรครับ ประมาณ สามพัน ลิตรแหละ ตัวนี้จะเป็นฝาครับ ฝาปิดด้านบน เอา โอ้สร้างขึ้นเองครับนี่ ได้เลย <coughs> น้ำคงไม่ถังจนฝาเปิดหรอมั้ง
อืม เรื่องดันเราโรคเลยเหรอ
ข้างในก็ ทาสีเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราปิดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะลงไปได้ไหมข้างในนี่
ร้านก็เรียกผม
ช่างกล้องบอกว่าลงได้ครับ นี่ครับถังครับ ให้ดูเต็มๆกันเลย ประมาณนี้นะ ขนาดนี้ผมว่ารถรถน้ำสบายเลยแหละ รถน้ำสบายเลย แบบนี้มันดีกว่าถังนั้นเนาะ มันดีกว่าถังพลาสติกเนาะ
ติ๊กเลยกัน ที่เป็นเป๊ะ
พลาสติกมันจะใส่รถไม่ได้ แบบนี้ผมเผื่อผมซื้อรถไอ้รถอีซิ่งอะนะ เออ ต้องทำเผื่อ วางรถอีซิ่งได้เลย
นั่นมันเลยใช่ได้เลยนะ
ใส่เหล็กหน้าสามเนาะ
เลยกลางเวงเลย
อ่า
เราขึ้นเลย
เผื่อยกใส่รถอีซิ่งไง พอดีเลยได้นี่ รถอีซิ่งขนไหวไหม
สนับเลือด
<coughs> ฮะ
สนับเลือดเลย
หนักเลยเนาะ
มือ ทำมาที่นู่นเลย
สาม สามพันลิตร สามตันบ่
ตันตันเลยเนาะ
สามตันเนาะ
อืม
โอ้ คงจะเอ็นเลยแหละ ต้องใส่เพลาลอยนั่นแล้วนี่ ถ้าใช้รถอีซิ่งเนี่ย มันต้องรถไอ้สี่ล้อเล็กเนาะ
อืม
<coughs> ใช้รถสี่ล้อเล็กพอดีเลยอ่ะ ไอ้พวกโตโยต้าพวกอะไรน่ะ นี่ดูข้างในครับ นี่ครับ ทาสีเรียบร้อยแล้ว ข้างในนี่เป็นสีของโกเบโก้นะ เนี่ย สีโกเบโก้ที่มาพ่นใน มาร์คไฟซุปเปอร์ครับ มันเหลือ มันเหลือก็เลยเอามาทานี่เลยนี่ โอ้ ข้างใน ใครที่อยากจะหลบก็หลบได้นะครับ หลบ เข้าไปได้ไหม ลอง ลองเข้าได้ยัง
นี่เงินไปโจมบ้านเราเซ่สับ สี่สิบคูณสี่สี่คูณสี่เหรอ
สี่สิบเซนบ่
เออสี่สิบเซนนั่นหนูนะ
น่าจะได้อยู่เนาะ
เย้ เจ้าหละบ้านโปรย
ข้างในก็จะซับซ้อนนิดหน่อยครับ นี่ จะมีเหล็กยันเหล็ก กันโคลงกันน้ำ มันซัดแรงข้างในครับ เวลาเราวิ่ง อโยย ร้อน <coughs> นี่ก๊อกน้ำใส่เรียบร้อยแล้ว ยาวเกินไปไหมเนี่ย ก๊อกน้ำอ่ะ เพื่อนๆว่ายาวเกินไปไหม ผมว่ามันใส่มายาวไหมไม่ยาวเนาะพอดีแหละเนาะ ก๊อกขนาดนี้มันจะรดน้ำชุ่มไหมเนี่ย ชุ่มไหม
เต้นโอ้ยเบี้ย
ก็
เบอร์แต่มันดันลง
ก็แรงอยู่นะเนาะ
เออ
ไม่ต้องใส่ใหญ่แล้วเนาะ เห็นเขาคอมเมนต์มาว่าต้องใส่สองนิ้วครึ่งวู้มันใหญ่เกินเนาะ
เอ๊ะ แค่นี้มันก็เวลาก็น้ำมันดันน่ะ
อืม
แรงดันมันคือตัวใต้ตัว
นั่นแล้ว แค่นี้ก็พื้ว่าใหญ่แล้วนะนี่ผมว่าใหญ่แล้วนะ
แล้วดันไปโททุก
นั่นแหละ ถือว่าไม่เล็กหรอกขนาดนี้ ใหญ่อยู่ <coughs> เพราะว่ามันแรงดันน้ำมันอัดลงมาไง ยังไงนะมันก็ต้องน้ำเวลาเราเปิดมันต้องหาที่ระบายให้เร็วที่สุด เราก็ เวลารถรดน้ำนะ เราก็จะขับรถช้าๆเราไม่ต้องขับเร็วนะครับใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆแบบว่าไปเหมือน slow เรื่อยๆเลย slow motion อะ แบบนั้นเลย ก็เหลือเหล็กหน้าสามมาวางข้างล่างครับ วันนี้พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว ได้เอาไปลองกัน
นะครับดันทางนี้ครับ
ได้เอาไปลองทดสอบกันดูหน่อยนะ <coughs> โอ้แข็งแรงอยู่ครับ ไม่มีโยกหรอก มึง แจ๋ว โจจานโยยักษ์
เออ
ต้องแต้มไล่ยึดไว้ก่อนนะเพราะว่าเหล็กมัน เหล็กมันโค้ง
บะริมใจย่อนนี่
นี่ ฮะ
บะริมใจย่อนนี่
ออกเยอะเกินป่ะ
แป๊บ นี่มองนี่หลาย อ่า โค้งเลยมองนี่
ดันออก
ไปวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> เออ นั่นแหละ ดึงเข้าไปเหมือนเดิม
ขึ้นไปเหยียบทึ่งเนาะ
ขึ้นไม่เหยียบมั้ง เออนะ ขึ้นไปเหยียบเลยครับ เหล็กเวลาเชื่อมไปมันก็มีการ เอ่อหดตัว
เดี๋ยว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 
ทั้งหดทั้งดึงนั่นแหละ
อ่ะ
<coughs> ต้องงัดออกซะแล้ว
เหยียบลงเหยียบลงไป
เหยียบยังไงสิลงก่อนดิ
มาลง
เอาห่างๆนี่ เออ นั่นแหละ เออ เอา เชื่อมเลยบัดนี้
เข้ากันหน่อย
รถติดวะ
เหยียบลง
นี่ต้องไล่ไปเรื่อยๆครับ
แล้วค้างนะ
ออกอีก พอ
ไม่สวยเราไปฝา
แข็งแรงอยู่ น่าจะไม่มีปัญหาหรอก อืม ว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่มีอะไรดามเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อย นี่ครับ ข้างบน แต่มันก็จะซับซ้อนหน่อยนะ ข้างในนี่ลอดได้หมดนะครับ ออกแบบมาอย่างดีโดยช่างกล้องเลยนะ เนี่ย ลอดได้หมดนะครับ ข้างในนี่ เอ๊ะ นั่นอะไร ให้ดู จะมีสีดำปนนะครับ เพราะว่าสีมันไม่พอ สีมันขาด โอเคครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมันดูกันต่อนะ จะได้ไปซื้อเหล็กมาให้ช่างกล้องอยู่ ใส่เหล็กหน้าสามครับ เหล็กรางหน้าสามข้างล่าง พาดล่าง เป็นฐานมันนะครับ ครับ สวัสดีครับผม